ดวงชะตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีกุม ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ลีลาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ ต้นเดือนมาเลยนะไปไวๆนะครับเอาสั้นๆกระชับนะครับ เอางานก่อนนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเมื่อมาอยู่ใน ราศีกันตรงนี้ ก็คือดาวการงานธุรกิจตกมรณะ นะครับก็เสียหายอยู่แล้วมองแค่นี้ก็คืองานเสียหายอยู่แล้วงานตกมรณะงานเสียหายนะครับนะ มีเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายเสียหายนะครับ หรือบางคนผู้ปฏิบัติงานมีอุบัติเหตุในการทำงานก็ได้เพราะมองได้ว่าอุบัติเหตุนะครับนะ มีการทุจริตนะในเกี่ยวกับเรื่องงานอย่างนี้ นะครับคร่าวๆนะครับ หรือไปทำงานเก่าเนี่ยไป ดึงงานเก่าในอดีตมาสะสางงานเก่านะไปแก้ไขงานเก่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ อันนี้แค่ตัวเดียวนะดาวอังคารตัวเดียวทีนี้มีดาวเสาร์เล็งด้วยครับดาวเสาร์เล็งเสาเล็งอังคารเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เสาคู่กับอังคารเล็งอังคารก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับมันเป็นคู่ปะทะ อุบัติเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ หนักเหนื่อยเครียดเสียหายวุ่นวายเดือดร้อนนะครับรุนแรง ทีนี้ดาวเสาร์เป็นดาวเจริญวินาศด้วย วินาศ โอ้โหวินาศนี่เพราะว่ามันก็วินาศสันตโลนะครับนะ วินาศแปลว่าคดีความก็ได้นะครับนะถูกเข้าใจผิดคนทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะถูกคู่แข่งบริษัทคู่แข่งร้านค้าคู่แข่งเนี่ย ใส่ความใส่ร้ายป้ายสีก็ได้นะครับ นะให้ลูกค้าเข้าใจผิดก็ได้ นะ ทำงานก็ถูกขัดจังหวะนะครับนะครับมีการเข้าใจผิด หรือทรยศหักหลังก็ได้นะเกิดการทรยศหักหลัง ทุจริตในวงงานก็ได้ถ้าหนักกว่านั้นก็คือวินาศแปลว่าคดีความนะมี เกิดคดีความฟ้องร้องกันนะเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ตรงสเปคงานไม่ตรงปกอย่างนี้ไม่งานไม่ตามสัญญาอย่างนี้เกิดการพิพาทฟ้องร้องอย่างนี้เพราะวินาศแปลว่าคดีความแล้วก็ส่งผลต่อการเงินของท่านด้วยนะครับเคร่งเครียดเป็นกันเพราะดาวเสาร์วินาศตรงนี้มาอยู่ในภพการเงินนะการเงินก็ต้องมีแจมด้วยมาแจมด้วยนะครับนะสรุปคือเป็นเรื่องที่เสียหายเหนื่อยเครียดเสียหายเสียเวลานะครับนะ ขัดแย้งนะครับ อ่ะทีนี้งานไปแล้วนะครับ มาดูเรื่องความรักบ้าง ดาวอาทิตย์ คู่ครองนะก็คือเรื่องคู่ครองนั่นแหละนะคนก็ต้องมีคู่ครองนะครับคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะ ดาวอาทิตย์ปัตตานีก็ตก เราไม่ต้องไปข้ามไปกรกฎาแล้วครับนะจริงๆมันอยู่มีปัญหาตั้งแต่กรกฎามาแล้วกลางเดือนกรกฎามาแล้วนะครับเอาเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย ดาวอาทิตย์คู่ครองหรือหุ้นส่วนก็อยู่อริก็ ขัดแย้งกันทัศนะไม่ตรงกันระหองระแหงกันนะครับนะท้าทายกันอย่างนี้ ดาวอาทิตย์ตกมรณะตกอริตัวเดียวก็เสียอยู่แล้วยังไม่พอมีดาวพุธมาร่วมด้วยครับพุธนี่มาร่วมตั้งแต่วันที่4นะ 3 สิงหาครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มาอยู่ใน มาร่วมกับอาทิตย์อีกก็หนักไปใหญ่เลยมีปัญหาคู่ครองคู่รักหรือหุ้นส่วนเนี่ยขัดแย้งกันนะครับนะครับ แต่มันดี ทั้งดีตลอดเดือนเลยคือเรื่องของบุตรบริวารลูกจ้างพนักงานนะครับอันนี้ดีนะเพราะดาวพฤหัสอยู่นี่มีเกตมีอะไรพวกนี้นะครับศุกร์นี่ก็มาจากเจ้าเรือนสุภะนะครับมาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะครับยังชื่นใจหน่อยนะยังชื่นใจหน่อย นะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ พฤหัสนี่ก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วโดยธรรมชาติของดวงดาวนะครับแล้วดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะก็สนับสนุนช่วยเหลือ แก้ไขให้ท่านอยู่นะครับนะ การงานไปแล้วความรักไปแล้ว นะครับการเงินบ้างนะครับการเงินนี่ก็ อย่างท่านจะมองว่าพฤหัสนี่เป็นลาภะนะลาภะ ดาวลาภะมาอยู่ใน ไม่ตกอริมนาก็ถือว่าลาภะผลประโยชน์รายได้ยังดีอยู่แต่มามองเรื่องการเงินดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินอยู่ตรงนี้นะครับ นะแต่มีดาวเสาร์เล็ง การเงินเอาจริงๆเรื่องเงินเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายนะครับเอางี้ดีกว่า แต่คลิปที่ผมจะทำวันนี้เนี่ยผมทำสำหรับ FC สำหรับคนที่ติดตามช่องผมเท่านั้นนะ ทำสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับท่านที่ดูมาถึงขณะนี้แสดงถ้าเป็น FC ผมนะครับนะ คนที่ไม่ใช่เนี่ยเพิ่งมาดูครั้งแรกเนี่ยโอ้ยเขาเคลียร์ทิ้งไปนานแล้วครับนะดังนั้นคลิปนี้ เป็นคลิปที่ผมทำพิเศษสำหรับคนที่รอนะครับรอดูคลิปผมนะครับนะ แน่นอนครับถ้าผมเสียเวลามาทำคลิปผมไม่ทำช่วยๆครับนะและไม่เคยไปลอกช่องอื่นนะครับ คลิปที่ผมจะเน้นเป็นพิเศษนะคลิปนี้พิเศษไอ้พวกนี้มันจิ๊บจ้อยเนี่ยไอ้พวกความรักการงานดาวยิบยิบย่อยๆเนี่ยไปดูช่องอื่นก็ได้ครับมีเยอะแยะนะผู้ติดตามเขาเป็นแสนเป็นล้านนู่นนะครับนะ แต่วันนี้ผมจะไม่ทายตรงนั้นครับนะไปดูช่องอื่นได้นะครับ ที่ผมจะเน้นพิเศษวันนี้คือนี่ครับนะพระเอกคือตรงนี้และผมจะทายไม่เหมือนช่องอื่นด้วยครับผมทายจากประสบการณ์ผม38 ปีเอ้ย39 ปีนะไอ้โหราศาสตร์ดวงดาวนี่นะครับนะ ที่ผมเก็บสถิติมาที่ผมสังเกตมานะครับ ที่ผมจะเน้นวันนี้และไม่เหมือนช่องอื่นเลยช่องอื่นไม่ค่อยพูดถึงหรอกนะหรือพูดหรือเขาจะทายอีกแบบหนึ่งแต่ผมทายตามสไตล์ผมที่ผมเก็บสถิติมานะครับ ที่ผมจะเน้นคือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับจะถอยจากไอ้ราศีมีนเนี่ยไอ้ภพกระดุมพระเนี่ยการเงินเนี่ย มาทับลัคนามาร่วมกับราหูเป็นครั้งแรกในรอบ149 ปีครับอดีตล่าสุดที่มาร่วมกับ คือเสาร์กับราหูเนี่ยมัน10 ปี10 กว่าปีมันก็มาร่วมกันที่มันมาร่วมราศีเดียวกันนะเป็นเรื่องปกติอย่างเช่น2511เนี่ยก็มาร่วมกันนะรู้สึก2511นี่มาร่วมกันที่ตรงนี้ ถัดจากนั้นอีก10 ปี2521นะก็มาร่วมกัน อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วล่าสุดนี่ก็มาร่วมกันอีกไม่ใช่ล่าสุดหรอกที่ผมเช็คแล้วย้อนหลังมา234ตอนที่ปฏิวัติรสช.นะครับนะรสช.ก็สุจินดาคาประยูรอะไรที่ปฏิวัติไอ้ชาติชายชุนวันนะอันนี้คร่าวๆนะครับแต่การที่ดาวเสาร์กับราหูเนี่ยที่มาร่วมกันอยู่ตรงนี้ที่เฉพาะราศีกุมนะ ล่าสุดนี่คือสมัยรัชกาลที่5ครับ2419นะครับ149ปีมาแล้วตีเลขกลมๆก็150ปีมาแล้วนะครับ ที่มาอยู่ตรงนี้นะดังนั้นจึงเป็นครั้งแรกนะครับ และที่ผมจะทายเป็นพิเศษเลยตรงนี้ส่งผลยังไง นะครับแล้วก็ดาวมฤตยูที่มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่8มีนาคม2566นะก็66 67 68 66 67 6เอา3ปีมาแล้วนะครับ มฤตยูเข้าตรงนี้3ปีและอยู่ไปจนถึงปี72นะครับอยู่7ปีรวดนะครับนะ อ่ะ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ตรงนี้ก่อนนะครับนะ แต่ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ตรงนี้เอาดาวย่อยๆนี่ก่อนดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะใช่ไหมเมื่อมาอยู่อรินี่ก็ ตั้งแต่วันที่22สิงหาเป็นต้นไปนะก็ต้อง ระวังขัดแย้ง หรือไม่ลงรอยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือกับพ่อแม่ก็ได้เพราะสุภาพว่าพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าก็ได้นะสุภาพว่าลูกค้านะตรงทำธุรกิจก็ระวัง อริแปลว่าขัดแย้งหรือทัศนะไม่ตรงกันเนี่ยหรือไม่ถูกชะตากับลูกค้ากับผู้หลักผู้ใหญ่กับพ่อกับแม่อย่างนี้นะ สุภาพว่าต่างประเทศจะไปต่างประเทศก็ ติดขัดและอริว่าติดขัดเกิดปัญหาอุปสรรคเกิดเรื่องยุ่งยากเกิดขัดแย้งอะไรพวกนี้นะออกแนวนี้ นะ อันนี้ไปดูช่องอื่นก็ได้ดาวศุกร์นี้นะถ่ายกันเยอะแยะนะครับแต่ผมจะมาเน้นตรงนี้นะครับก่อนจะมาไอ้ที่ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่านะเสากับเสามาร่วมราหูเนี่ย เราไม่ต้องไปใช้ทักษะจรเจออะไรนะไม่ต้องไปเลย นะครับ ตนุมารวมกันที่ราศีกุมราศีกุมก็คือภพตนุนะครับราศีของท่านเนี่ยนะลอลิงนี่คือ ลัคนาก็คือตัวท่านนั่นแหละก็คือตนุก็คือร่างกายและจิตใจนะครับนะ เมื่อดาวมาทับเนี่ยเป็นดาวใหญ่ด้วยนะครับและอยู่ไปจนถึง วันวาเลนไทน์นะครับวันวาเลนไทน์ปีหน้าคือกุมภา14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์จริงๆคือวันที่13เอาง่ายๆจำง่ายๆมันจะง่ายดีไงนะ ก็อยู่จนถึงวันวาเลนไทน์ปีหน้านะครับยาวไปเลยนะมันก็จะมีผลอย่างยิ่งใหญ่เลยต่อ ความรู้สึกนึกคิดการตัดสินใจของชาวลัคนาราศีกุมนะครับนะครับ ทีนี้ ร่างกายคนก็ประกอบไปด้วย2ส่วนคือร่างกายคือกายภาพเนี่ยแหละครับนะบางคนก็จะทำมีผลนะครับทำให้อ้วนขึ้นผอมขึ้นหรือมีการผิดปกติในร่างกายเกิดขึ้นนะครับนะครับ ต่อสุขภาพร่างกายนะทีนี้ จิตใจนะครับ เพราะตนุแปลว่าจิตใจด้วยจิตใจและความรู้สึกนึกคิดทัศนคตินะครับนะการตัดสินใจนะครับนะ เมื่อ แล้วดาวราหูจริงๆคือเป็นดาวลุ่มหลงนะครับลุ่มหลง ได้เชื่อได้ไม่ชอบอะไรก็เกลียดแบบขาดสตินะครับลุ่มหลงก็คือมันตรงข้ามกับพฤหัสเนี่ยพฤหัสนี่คือเขาไม่ลุ่มหลงไง มันแสงสว่างมันเปลวเทียนนะแต่ทาง เทียนก็คือพระธรรมนะครับ ถ้าราหูก็คือมันดับเทียนแล้วคือมันลุ่มหลงมันมืดไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ทีนี้ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ มันจะมีผลตรงนี้ครับคือ คนลัคนากุมเนี่ยตั้งแต่23 สิงหาเป็นต้นไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ถ้าท่าน ตัดสินใจดี ตัดสินใจถูกต้องเลือกทางชีวิตที่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะมี เกิดมรรคผลประโยชน์เกิดความสำเร็จ เกิดความรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าในชีวิตในบั้นปลายนะครับ ในอนาคตเอางี้ดีกว่านะครับแต่ในทางกลับกัน ท่าน คิดตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยนะจะด้วยความลุ่มหลงหรือ จะด้วยของดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนวินาศเนี่ยวินาศแปลว่าหลงผิดนะครับวินาศแปลว่าหลงผิดตัดสินใจผิดพลาดนะครับนะ ทำตัวไปทางเสื่อมเลือกเดินทางชีวิตไปในทางที่เสื่อมนะครับนะ วินาศนี่โหรโบราณนะครับครูบาอาจารย์โหรโบราณเนี่ยเขาให้ความจำกัดกับว่าวินาศแปลว่าเรือหายนะครับนะวินาศแปลว่า ความวิบัติล่มจมความล่มสลายนะครับนะเรื่องอื้อฉาวก็ได้นะครับนะครับ วินาศเนี่ยคนที่ คำว่าวินาศเนี่ยมันมีทางสองทางนะครับนะ อีกทางหนึ่งจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความสะดวกสบายอีกทางหนึ่งเนี่ยมันจะนำพาชีวิตไปในสู่ในทางที่วิบัติเสียหายนะครับหรือเดือดร้อนนะ หนักสุดก็คือเป็นคดีความนะไม่อยากติดคุกก็หนีเตลิดเปิดเปิงสูญหายเป็นคนสูญหายไปนะครับ นะ เปิดเผยไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะท่านจะต้องตัดสินใจเลยอันนี้คือในส่วนของร่างกายท่านและจิตใจของท่านเองแต่อย่าลืมว่า ทั้งเสาเจ้าเรือนวินาศและราหูเนี่ยที่กุมลัคนาท่านอยู่มันเล็งมาที่ราศีสิงห์ครับราศีสิงห์เป็นภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองครับนะมีผลอย่างยิ่งใหญ่เลยในเรื่องของคู่ครองด้วยคนโสดได้คู่ครับนะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีสิทธิ์ที่จะระหองระแหง ขัดแย้งหนักสุดก็คือแยกกันอยู่จริงๆไม่ หนักสุดคือหย่าร้างกันนะครับ เลิกหย่าร้างกันถ้าเบานิดหนึ่งก็แยกกันอยู่ชั่วคราวอย่างนี้แบบนี้ก็ได้นะ บางคนไม่ได้แยกกันอยู่หรอก ไม่มีทะเลาะไม่อะไรกันหรอกทะเลาะแต่ว่าไปแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับนะครับมีคู่ขึ้นมาเพิ่มเนี่ยออกแนวนี้ก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องบริหารจัดการ เรื่องมันจะมีผลต่อเรื่องคู่ครองนะครับนะ ปัตตานีแปลว่าหุ้นส่วน บางคนก็อาจจะ มีหุ้นส่วนเพิ่มก็ได้นะบางคนก็ทะเลาะขัดแย้งกับหุ้นส่วน ตัดขาดจากหุ้นส่วน แยกหุ้น แยกหุ้นกันไม่เป็นหุ้นกันแล้วนะตัดขาดกันแล้วแบบนี้ก็ได้เป็นไปได้หมดเลยนะครับนะ อันนี้คือส่งผลอย่างใหญ่หลวงเลยนะเพราะว่าเป็นดาวใหญ่ผลกระทบก็ต้องใหญ่นะครับนะครับ ทีนี้ ดาวมฤตยูนะครับ มีผลยังไงมฤตยูแปลว่าบ้านแปลว่าที่ดิน นะครับบ้านที่ดิน จริงๆ ภพพันธุตัวนี้นะครับพันธุแปลว่า ความมั่นคงในชีวิตต่างๆหรือการสร้างอาณาจักรนะครับนะ คนลัคนากุมเยอะเลยที่ มฤตยูมาอยู่ที่ปุ๊บตั้งแต่มีนาคมนะปี66นะครับซื้อที่ดินครับนะซื้อที่ดินไว้ก่อนแล้วก็สร้างรั้วแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นขุดสระปลูกอะไรพวกนี้หรือเอาวัวไปปล่อยอะไรก็ดี จ้างคนไปอยู่นะจ้างคนไปอยู่ในนั้นเลยนะครับเพื่อวางแผน ความมั่นคงชีวิตวันปลายจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทำงาน2 เดือน3 เดือนได้เงินปุ๊บก็เอาไปลงทุนนะเอาไปลงทุนเอาไปพัฒนา ทีละเล็กละน้อยนะ6 เดือน7 เดือนได้เงินก็ไปพัฒนาอาณาจักรตัวนี้ที่ท่านซื้อไว้นี่นะครับ อันนั้นเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีนะครับ ดาวมฤตยูอยู่นี้ให้คุณนะครับให้คุณอย่างมหาศาลเลยนะเขาเรียกว่าการวางแผนความมั่นคงในชีวิตบั้นปลายนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องถูกต้องนะมฤตยูนี่ให้คุณนะครับให้คุณเลย นะ มฤตยูมาอยู่ภพอุตตะก็ให้คุณอีกนะครับให้คุณนะครับ จะมาทายว่ามฤตยูอาเพศทายมฤตยูอะไรพวกนี้นะ สำหรับราศีอื่นมันอาจจะใช่แต่สำหรับราศีกุมนี่ไม่ใช่นะครับนะตรงกันข้ามหมดเลยนะครับ ผมจะทบทวนอีกทีนะเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็คือ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะครับเป็นช่วงตั้งแต่ ไอ้23 สิงหาคมไปจนถึง เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับท่านจะ ตัดสินใจอะไรคิดอะไรเนี่ยจะต้องใคร่ครวญนะครับถึงผลได้ผลเสียนะครับมีผลมากๆเลยนะครับ ท่านอย่าไปมองว่า โอ้โหให้คุณอย่างงู้นอย่างนี้วิเศษนะ ผีจะดูโชคใหญ่ในชั้นสาองค์อสุรินต้องเสาลาพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงอะไรพวกนี้นะ มันเป็นคู่จะให้คุณอย่างงู้นอย่างนี้ ผมไม่เถียงครับนะผมไม่เถียงถ้า ดาวตัวนี้ถ้าเป็นคนราศีอื่นนะเป็นคนราศีเมษอย่างนี้เป็นคนราศีเมษอย่างนี้ครับนะ เป็นคนราศีเมษอย่างนี้เป็นคนราศีมังกรอย่างนี้ หรือ แม้แต่ เป็นคนราศีตุลราศีอะไรพวกนี้นะ เพราะอะไรเพราะว่า ดาวเสาร์ไม่ได้เป็นเจ้าเรือนอริมรณวินาศอย่างราศีเมษตัวนี้ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการงาน เรือนการงานร่วมกับราหูเป็นคู่มิตร ก็ ประสบความสำเร็จนะลาภะความสำเร็จกำไรนะหรือผลประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่เลยของคนราศีเมษนะครับ อันนี้ราศีเมษให้คุณ นะครับ แต่พอราศีมีนปั๊บเนี่ย ราศีมีนปั๊บ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะไปตกวินาศ มันจะให้คุณได้ยังไงครับนะครับ ถึงแม้จะให้คุณก็ให้คุณในทางเทาๆนะครับ เพราะวินาศว่าอะไรที่มันประโยชน์นี่ต้องเทาๆผิดกฎหมายผิดอะไรพวกนี้ผิดศีลธรรมพวกนี้นะ อย่างอะไรเนี่ยอย่างราศีกรกฎอย่างนี้ ราศีกรกฎ มันมาอยู่ตรงนี้อาจจะได้มรดกนะอันนี้ได้มรดกนะอันนี้ให้คุณในด้านมรดกนะครับนะเมื่อมรดกก็ต้องอาจจะมีคนสูญเสียไงนะครับ ทีนี้ อย่างราศีมิถุนอย่างนี้นะราศีมิถุนอย่างนี้ ดาวเสาร์ก็เป็นเจ้าเรือนมรณะอีกดังนั้นมันจะทายว่าดี 100% ไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าดาวเสาร์ก็เป็นมรณะนะครับ อย่างราศีกุมตัวนี้มากุมเนี่ยมันเป็นดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับ มันก็ ไปทายเลิศเลอไม่ได้นะครับทายเลิศเลอจะว่าโอ้โหดาวคู่มิตร ต้องทายดีตลอดไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ และเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยนะครับไม่ใช่เป็นดาวศุภเคราะห์นะครับ อย่างราศีสิงห์นะราศีสิงห์เนี่ยอะไร ราศีสิงห์นะดาวเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรเจ้าเรือนอริ มาคู่มิตรอย่างนี้มันดีไม่แท้นะครับ ดีไม่แท้นะครับ เอาละครับก็ ท่านที่ดูมาถึงตรงนี้ก็แสดงเป็น FC ผมนะครับนะถ้าไม่ใช่ FC เขา เขี่ยทิ้งไปนานแล้วนะครับนะเอาละครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ